เปิดตัว realme narzo ห้าสิบ เอ และ ห้าสิบ ไอ รุ่นเล็กเริ่มต้นแค่ สามพัน บาท สเปคครบด้วย กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบตอึด หกพัน มิลลิแอมป์กับจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว Xiaomi สิบสอง Series หลุดเบาะแสคาดว่าจะใช้หน้าจอ AMOLED E ห้า Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รุ่นใหม่ กับชิปเซ็ต Snapdragon แปดเก้าแปด การชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ รุ่นเปิดตัวต้นปีหน้า เปิดตัว Huawei Nova เก้า Series ชูโรงด้วยหน้าจอโค้ง โอ แอล อี ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซลแบบ อาร์ วาย วาย บี ชาร์จเร็วสูงที่ หนึ่งร้อย วัตต์ และชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี สี่ จี ในราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท โผล่ภาพ render ของ Moto G Pure และ Moto อี สี่สิบ อาจเปิดตัวตุลาคมนี้ก็เป็นได้ สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับผู้ข่าวที่คลิปนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือเอาง่ายๆก็คือ Xiaomi สิบสอง ในรุ่นของ Mi สิบสอง นี่แหละ เออแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีคำว่า Mi แล้วนะ อาจจะเรียกว่า Xiaomi สิบสอง Series ก็ได้ รุ่นนี้น่าสนใจเหมือนกัน แต่ก่อนไปชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวเป็นทางการแล้วเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดของค่าย Realme เขาในรุ่นของ Narzo Narzo ห้าสิบ Series มาถึง สอง รุ่นด้วยกันได้แก่ realme Narzo ห้าสิบ เอ และ Narzo ห้าสิบ ไอ ครับ สอง รุ่นพี่น้องใหม่ที่มาพร้อมกับสเปคที่ครบครันในราคาที่เบาๆ เริ่มกันที่ realme Narzo ห้าสิบ เอ ชูจุดเด่นในเรื่องของกล้องหลังที่มีความคมชัดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอ ไอ Triple Camera มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์ Quick Charging มีการประมวลผลด้วยชิปเซ็ต MediaTek Helio จี แปดสิบห้า จากซีรีส์ Gaming จับคู่กับ RAM สี่ กิก และ ROM หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบ่งเป็น สอง รุ่น รวมถึงหน้าจอไร้ขอบมาพร้อมกับติ่งทรงหยดน้ำที่เรียกว่า Mini Drop Full Screen ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus ตัวเครื่องดีไซน์นะครับเป็น Diagonal Strip Design กับลวดลายเส้นทแยงมุมนะครับ ทางด้านซ้ายติดกับผิวเรียบ ที่อยู่ที่ทางด้านขวาไม่เหมือนใครก็ดูแปลกตาดี โดยมีแถบกล้องนะครับ ดีไซน์ใหม่มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ด้วยในส่วนนี้ แล้วก็ยังมีเนื้อของระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ ต่อมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือเจ้าตัว realme Narzo ห้าสิบ ไอ ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับโหมดประหยัดพลังงานขั้นสุดนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ Mini Drop Full Screen เหมือนกันติ่งทรงหยดน้ำ หกจุดห้า นิ้ว เอช ดี Plus Unisoc เอส ซี เก้าแปดหกสาม เอ อันนี้รุ่นน่าจะรุ่นประหยัดละให้ แรมมา สอง กิก แล้วก็ สี่ กิก แบ่งเป็น สอง รุ่น โดยความจำ สามสิบสอง และก็ หกสิบสี่ รองรับ Micro เอส ดี Card สองร้อยห้าสิบหก กิก รวมถึงกล้อง เอ ไอ แปด ล้านพิกเซล ในเรื่องของกล้องหลังผสานกับกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย realme ยู ไอ สองจุดศูนย์ โดยมีดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ย เป็นแบบ Diagonal นะครับ Split Design ที่มีเส้นริ้วทะแยง ติดกับตัวผิวนะครับ บนตัวเครื่องขนาด ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ แปดจุดเก้า มิลลิเมตรเท่านั้นเอง realme Narzo ห้าสิบ Series ทั้ง สอง รุ่นจะเริ่มวางจำหน่ายในประเทศอินเดียในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ มีราคาให้เลือกในหลาย ๆ รุ่นตามแรมแล้วก็หน่วยความจำ มาที่ realme Narzo ห้าสิบ เอ ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีสี Oxygen Green และ Oxygen Blue ให้ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าพันสองร้อย บาท ในขณะที่ แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ในขณะที่รุ่นเล็กสุดอย่าง realme Narzo ห้าสิบ ไอ จะมีสี Mint Green แล้วก็ Carbon Black นะครับ ในรุ่นเริ่มต้นคือ แรม สอง กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง อยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันสี่ร้อย บาท แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับ พร้อมกันทั้งนี้เนี่ยเจ้าตัว realme Narzo ห้าสิบ เอ ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย รุ่นนี้คงเอาเข้ามาขายในไทยเร็วๆนี้นะครับ ใครที่สนใจก็เก็บเงินรอกันได้เลย เปิดตัวเมื่อไหร่มาอัปเดตแน่นอนทั้งโปรโมชั่นรวมถึงฟีเจอร์ต่างๆ มาอัปเดตอย่างต่อเนื่องเลยครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง นะครับ เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง Xiaomi Mi สิบเอ็ด Series ซึ่งก็มีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยทีเดียว และสเปคก็ดูพรีเมียมลงตัว ล่าสุดในตอนนี้นะครับก็มีเบาะแสของตัวโทรศัพท์มือถือภาคต่อ อย่าง Xiaomi สิบสอง Series ที่กำลังจะเปิดตัวในปีหน้าออกมาเป็นที่เรียบร้อย เว็บไซต์ Correct รายงานว่า Xiaomi สิบสอง Series มีโอกาสที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้า โดยจะมี codename ว่า CUPID คูปิด และจะมีการอัปเกรดสเปคนะครับในทุกด้านเลยให้สูงสุดกับเจเนอเรชันก่อนหน้านี้ เริ่มจากหน้าจอแสดงผลเลยใช้เป็น AMOLED E ห้า รุ่นใหม่ของ Samsung รองรับการแสดงผลระดับ สอง เค อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปเซตนะครับหรือหน่วยประมวลผลในรุ่นของ Xiaomi สิบสอง Series จะใช้เป็นตัวแรงสุดของ Qualcomm อย่าง Snapdragon แปดเก้าแปด ห้า จี ที่ผลิตบนเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร พร้อมกับหน่วยประมวลผลมาตรฐานแรมมาตรฐานใหม่ล่าสุด แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ซึ่งมีความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลที่ถึง แปดพันห้าร้อยสามสิบสาม เอ็ม บี พี เลยทีเดียว milli per sec อะไรอย่างนี้นะครับ แอล พี ดี อาร์ ห้า มีความเร็วที่ หกพันสี่ร้อย นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเร็วกว่า และมีแบตเตอรี่ความจุที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบการชาร์จเร็วที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ระบบการชาร์จไร้สาย ห้าสิบ วัตต์ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ Android สิบสอง และ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม บอดี้กันน้ำ ไอ พี หกแปด ด้วย สำหรับการถ่ายภาพนะครับ และการถ่ายวิดีโอของ Xiaomi สิบสอง จะมีกล้องหลัง สาม ตัวเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล โดยกล้องเลนส์หลักนะครับจะเป็น Samsung จี เอ็น ห้า รุ่นใหม่ ส่วนกล้อง Ultra Wide จะเป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก แยกต่างหากตัวหนึ่ง Telephoto จะเป็นการซูม Optical Zoom ห้า เท่า ส่วนกล้องคาดการณ์ว่าจะเป็นฝั่งใต้หน้าจอนะครับ ในส่วนของกล้องหน้าอาจจะคล้ายๆกับ Mix สี่ ที่เปิดตัวก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ดีนะครับ ข้อมูลในข้างต้นยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้ารุ่นนี้เปิดตัวมาแล้วสเปคตามนี้จริงๆ เร็วแรงโดนในทุกข้อเลยทีเดียวครับ มาต่อที่ทางฝั่งของหัวเว่ยกันบ้างนะครับ หลังจากที่มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดหัวเว่ยก็ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Huawei Nova เก้า Series สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับจุดเด่นเรื่องหน้าจอ โอ แอล อี ดี Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และกล้องถ่ายภาพนะครับคมชัด มีระบบการชาร์จที่เร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อย วัตต์ Huawei Nova เก้า Series มีทั้งหมด สอง รุ่นได้แก่ Huawei Nova เก้า Nova เก้า Pro โดยทั้ง สอง รุ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับในเรื่องของดีไซน์และหน้าจอแสดงผล และมีสเปคภายในนะครับในรุ่นของ Nova เก้า เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขอบโค้งเจาะรูตรงกลาง โอ แอล อี ดี นะครับ หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ในขณะที่รุ่น Pro นั้นจะมาพร้อมกับหน้าจอขอบโค้งเจาะรูซ้ายบนนะครับขนาด หกจุดเจ็ดสอง นิ้ว โดยหน้าจอของทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ด้านของประสิทธิภาพการทำงานทั้งสองรุ่นเลือกใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด สี่ จี ทำงานควบคู่กับ แรม แปด กิก และหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ขนาด สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จที่เร็วถึง หกสิบหก วัตต์ ในรุ่นของ Nova เก้า แบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จที่เร็วถึง หนึ่งร้อย วัตต์ ในรุ่นของ Nova เก้า Pro สามารถชาร์จแบตเตอรี่ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น เรียกได้ว่ารุ่น Pro เนี่ยชาร์จเร็วเหลือเกินนะครับ มาที่ในด้านของการถ่ายภาพกันบ้าง ทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์การรับภาพแบบ อาร์ วาย วาย บี เพื่อช่วยในเรื่องของการรับแสงให้ดีมากยิ่งขึ้น ทำงานร่วมกับเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล มาโคร สอง ล้านพิกเซล Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล ในส่วนของกล้องเซลฟี่ในรุ่นของ Nova เก้า จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รุ่นของ Nova เก้า Pro จะมาพร้อมกับกล้องหน้าที่เป็นกล้องคู่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล บวก สามสิบสอง ล้านพิกเซล โดยกล้องที่เพิ่มเข้ามานะครับจะเป็นเลนส์ Ultra Wide เพื่อช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพเซลฟี่ให้ดีมากยิ่งขึ้น Huawei Nova เก้า มีให้เลือกทั้งหมด สี่ เฉดสีได้แก่สีน้ำเงิน ม่วง เขียว แล้วก็สีดำครับ เปิดราคาวางจำหน่ายที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือว่า หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท สำหรับ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ และ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท ในรุ่นของ แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ มาที่รุ่นของ Huawei Nova เก้า Pro ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หยวนหรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท และในรุ่นของ แรม แปด กิก หน่วยความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ และราคา สามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด หยวนหรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ในรุ่นของ แรม แปด กิก หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก ครับ ก็ถือว่าสีเขียวที่ทำออกมาก็สวยดีนะครับ ในรุ่นของ Huawei รุ่นใหม่รุ่นนี้ แต่ว่าไม่รองรับ ห้าจี นะ ปิดท้ายกันเล็กน้อยนะครับ เอาข่าวข่าวของทาง Motorola มาฝากกันเพิ่มเติมนะครับ มีสมาร์ทโฟนจาก Motorola อย่างน้อย สาม รุ่นนะครับ ที่ลุ้นเปิดตัวในช่วงเดือนตุลาคมนี้เดือนหน้า หรือเดือนนี้นี่แหละที่เราอัพข่าวในวันนี้ ล่าสุดมีภาพ render ออกมาแล้วนะครับว่า สอง รุ่นที่ตัวที่ตัวเองนั้นพร้อมจะเปิดตัวแล้วก็คือ Moto G Pure แล้วก็ Moto อี สี่สิบ นะครับ รวมถึงข้อมูลของตัวเครื่องเนี่ยบางส่วนด้วย ซึ่งหน้าตาโดยรวมจะคล้ายกันนะครับ มาพร้อมกับกล้องเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ส่วนคาดการณ์ว่าตัวเครื่องทั้งสองรุ่นเนี่ยจะราคาไม่เกินหมื่นครับ แหล่งข่าวเปิดเผยว่า Moto G Pure นั้นจะมีการขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Helio จี ยี่สิบห้า หรือไม่ก็ พี ยี่สิบสอง จาก MediaTek พ่วงด้วย แรม สี่ กิก รอม สามสิบสอง กล้อง หลัง สอง ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล กับ สอง ล้านพิกเซล วัดระยะลึกตื้น ในขณะกล้องเซลฟี่ ห้า ล้านพิกเซล ขนาด หกจุดห้า นิ้ว พาเนลหน้าจอเป็น AMOLED ครับ แบตเตอรี่ของ Moto G Pure ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบ วัตต์ เฟรมเครื่องทำจากวัสดุอลูมิเนียม ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นมือถือตลาดในช่วงราคาที่ไม่แพง แต่ก็มีจุดสังเกตก็คือความหนาที่มากขึ้น สิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ถ้าข้อมูลข้างต้นเป็นจริงก็ถือว่าหนาอยู่พอสมควรนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C แจ็ค สามจุดห้า มิลด้วย ต่อมาที่หนึ่งรุ่นก็คือ Moto อี สี่สิบ ตัวนี้จะเป็นรุ่นอัปเกรดจาก Moto อี ยี่สิบ นะครับ ที่เพิ่งเผยโฉมกันในช่วงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยจะคาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ในเรื่องของการแสดงผลลื่นไหลมากขึ้น ปรับแต่งได้ดีนะครับ Moto อี สี่สิบ จะใช้ชิปเซ็ต ที เจ็ดร้อย จาก Unisoc ที่ให้แรมมา สี่ กิก รอม หกสิบสี่ ทำงานอยู่บนระบบ Android สิบเอ็ด นะครับ Android สิบเอ็ด Go Edition นอกเหนือจาก นอกเหนือจากกล้องเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วเนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็มีหลายส่วนที่ประกอบมาไม่ว่าจะเป็นเลนส์มาโคร เลนส์ระยะลึกตื้นนะครับ อย่างละ สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์ แล้วก็รองรับมาตรฐานด้วย ไอ พี ห้าสอง ทนน้ำทนฝุ่นได้เล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างโอเค แต่สเปคกับราคานี่แกว่งกวาดอยู่พอสมควรนะครับ เพราะสเปคค่อนข้างต่ำเนาะ แต่ราคาไม่รู้สูงหรือเปล่า นี่รอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งมาอัปเดตอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ แล้วก็ช่องเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย